ในกรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากรถและเป็นฝ่ายถูกจะสามารถเรียกร้องอะไรจากคู่กรณีฝ่ายผิดได้บ้าง สิ่งที่พ่อแม่หรือทายาทหรือญาติสามารถเรียกร้องได้ ในกรณีที่เสียชีวิตและเป็นฝ่ายถูกมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่าปลงศพ และค่าใช้จ่ายจำเป็นในการจัดการศพนะคะ เช่นค่าขนย้ายศพจากที่ไหนไปที่ไหน หรือค่าจัดงานศพเป็นเวลากี่วัน มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ สอง ค่าขาดไร้อุปการะ เช่นสามีเสียชีวิต สามีจะต้องเป็นคนเลี้ยงดูภรรยา หรือเลี้ยงดูพ่อแม่ หรือเลี้ยงบุตรธิดานะคะ ค่าขาดเสาหลักคนที่อยู่ข้างหลังต้องเดือดร้อน โดยแนวทางการเรียกร้องก็ต้องดูว่า เช่นเลี้ยงดูบุตรกี่คน อายุเท่าไหร่ ศึกษาอยู่ชั้นไหน มีค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียน ปีละเท่าไหร่ จนกว่าจะจบการศึกษาค่ะ หรือถ้ามีพ่อแม่ก็จะต้องดูว่าพ่อแม่อายุกี่ปี อีกกี่ปีถึงจะเสียชีวิต มีค่าเลี้ยงดูปีละเท่าไหร่เป็นต้นนะคะ ชีวิตคนไม่อาจประเมินค่าได้นะคะ คลิปดีๆมีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้กับคนที่ไม่รู้ได้รู้ด้วยนะคะ